รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำต้นไม้ให้เป็นสัตว์เราทำได้และทำสัตว์ให้เป็นต้นไม้เขาก็ทำได้นะ <laughs> จะบอกให้ระยองฮิ
สัตว์กลายเป็น
ต้นไม้
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิต
เรา
ทำได้
เจ้าพ่อในการใช้จุลินทรีย์บำบัดกำจัดกลิ่นเหม็นเน่าจากซากสัตว์น้ำเน่าน้ำเสียต้องบอกว่าคือเขาผู้นี้คุณฐานันดร
ไม่ใช่เล่นกลนะครับแต่นี่เป็นเรื่องจริง เราสามารถแปลง ต้นไม้ ให้กลายเป็นหมาได้ <laughs> ส่วนคุณถาเขาแปลงหมาให้เป็นต้นไม้ <laughs> โลกนี้ทำได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องใช้คาถา
ไม่ต้องใช้ครับ
แต่นี่เป็นเรียลิตี้ <laughs> เป็นเรื่องจริงนะครับท่านจะรู้หรือไม่ว่าไอ้ต้นไม้ที่งอกมาเนี่ยนะฮะเนื้อในมันเป็นหมา <laughs>
และสำคัญสุนัขตัวโปรดของเขาได้จากไปเขาก็เอามันใส่ในกระถางพลาสติกพร้อมราดจุลินทรีย์ที่ตัวสุนัขทำให้ไม่เกิดกลิ่นเหม็นเน่าและตั้งไว้ที่หน้าบ้านได้
เอาใจหมา มาใส่ใจคนหมาถูกรถชนคนดันโทษหมา
คุณถา
เย็นวัน
เล่าให้ฟังหน่อยดีครับว่า เนื้อในเป็นหมาได้ยังไง
ใช่ครับคือภายในถังเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เป็นน้องหมาเขาชื่อน้องมีตังนะฮะ เป็นพันธุ์สายพันธุ์บีเกิลนะฮะ
ครับครับ
ก็เป็นหมาอาภัพที่เขาเอามาฝากให้เราเลี้ยงเช่นเดียวกันแล้วต่อมานี้เขาตัวใหญ่นะฮะน้ำหนักประมาณสัก10 กว่ากิโลเกือบ20 กิโลนะฮะแล้วเขาก็เสียชีวิตพอเสียชีวิตเราก็ไม่อยากเอาเขาไปเผาหรือเอาไปทิ้งไปฝังที่อื่นเนี่ยนะเราก็ลองมาใช้ ในกระบวนการกันใช่ความผูกพันด้วยครับผมก็เลยเอาน้องเขามาใส่ไว้ภายในถังนี้นะฮะ
ความผูกพันเนาะ
เอาดินปลูกใส่พร้อมปลูกต้นไม้ด้านบนต้นไม้เจริญงอกงามดีด้วยปุ๋ยจากซากสัตว์
น้องสาวจะดูไม้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันกัด ขาของพี่ได
เราก็เอาจุลินทรีย์
้
TP Bio ของเราเนี่ยใส่เข้าไปน้องเขาเสียชีวิตมาน่าจะ20 วันวันนี้ได้แหละครับผมภายในนี้เห็นไหมเรายืนกันอยู่ใน
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นนะฮะ
คุณสมบัติ TP Bio ตัวนี้มันทำอะไรกับซากสุนัขครับ
ก็คือหนึ่งมันจะสามารถไปแปรเปลี่ยน พวกแก๊สมีเทนแก๊สไข่เน่าอะไรต่างๆนี่นะ ให้กลายเป็นเอนไซม์เลยครับอาจารย์
โอ้
เพราะฉะนั้นโอกาสที่บอกว่าโดยธรรมชาติการเน่าการจะเน่าหรืออะไรมันต้องเกิดแก๊สโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันก็เกิดแก๊สเช่นเดียวกันแต่แก๊สเนี่ย พอหลุดออกมาก็ถูกแปรสภาพ
ความผูกพันกับสัตว์เลี้ยงไม่ลดลงแม้มันจะจากไปแต่ตัวของมันกลับกลายเป็นต้นไม้อยู่ใกล้ๆกับเราที่บ้าน
นี่คือคำอ้อนวอน ของคนที่ซื่อสัตย์ยังมา
เปลี่ยนสภาพเลยกลายเป็นเอนไซม์
ไอ้จุลินทรีย์นี้มันกินซากหรือยังไง
ถ้าเป็นคนก็ถือว่ากินเนี่ยถ้าเป็นจุลินทรีย์ก็คือย่อยสลายมันจะย่อยสลายอย่างรวดเร็วและที่สำคัญคือเขาสามารถเก็บกลิ่นได้หมดกลิ่นก็คือแก๊สแก๊สไม่มีโอกาสเล็ดลอดออกมาเลยนะฮะเนี่ยเรายืนกันอยู่ในระยะสั้นๆใกล้ๆขนาดนี้นะครับผม
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กลิ่นเลยครับอาจารย์
กี่วันแล้วฮะเนี่ย
อันนี้ได้20 วันแล้วครับผม
หมดแล้วคาดว่าเนื้อหนังหมดแล้ว
คาดว่าน่าจะหมดแล้วครับใส่ตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ก็ยังไม่ได้กลิ่นเลยฮะ
กระดูกเนาะ
กระดูกก็หมดฮะย่อยสลายหมดขนก็ย่อยสลาย
เรา
ทำแล้ว
สรุปได้ดังนี้ว่าซากสัตว์ทุกชนิดถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ที่คุณฐานันดรคิดค้นและเติมลงไปทำให้ไร้กลิ่นเหม็นและย่อยสลายซากได้ขอรับ
ด้วย
จุลินทรีย์ TP Bio
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมาทำลายธรรมชาติย่อมสูญสลายมนุษย์ล้มตายโรคร้ายถามหา ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมารักษา ธรรมชาติย่อมให้คุณค่ามนุษย์เกิดมาร่มเย็นสบาย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีมีจุลินทรีย์ดับกลิ่นเน่าทุกชนิดได้ดีโดยธรรมชาติบำบัดธรรมชาติต้องที่นี่ TP Bio ระยองนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมารักษา ธรรมชาติย่อมให้คุณค่า